สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ เครื่องตัวนี้นะครับผมใช้มาแล้วสามปีนะครับนี่นะครับ นี่ก็เข้าปีที่สามแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับ ปัญหาที่เจออันดับแรกเลยนะครับปัญหาแรกที่เจอนะครับก็คือ ไอ สายไฟตัวนี้ขาดนะครับนี่นะครับอันนี้เปลี่ยนมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับสายขาดนะครับจะชอบขาดตรงหัวนี้นะครับ ราคาก็ประมาณสองร้อยนะครับอันนี้ซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มขาดอีกแล้วนะครับ แล้วก็ อันดับต่อมานะครับ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นปัญหานะครับ อันนี้คือ แปลงถ่านหมดนะครับอันนี้เพิ่งซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับราคาแปดสิบห้าบาทนะครับ นี่นะครับ แปลงถ่านหมดนะครับอาการนะครับเครื่องจะร้อนนะครับ อันนี้ใช้สองปีแล้วนะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับถ้าแปลงถ่านหมดนะครับท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับเครื่องจะร้อนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีประกายไฟนะครับเป็นประกายไฟที่ ตัวแกนสัมผัสกับแปลงถ่านนะครับ นี่นะครับปัญหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้แฮนด์เดิมจับตรงนี้นะครับอันนี้ผมเอาแฮนด์เครื่องตัดหญ้าน้ำมันมาใส่นะครับ หัวเกียร์ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นใบ ประคองหญ้านะครับเวลาตัดหญ้าจะได้เป็นกองสวยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ครับอันนี้ก็ชาร์จมา เกือบเต็มนะครับอันนี้ก็ถอดออกก่อนเครื่องตัดนะครับ นี่นะครับถ้าแบตเต็มจะขึ้น ไฟสี่ขีดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น สี่สิบแปด วี นะครับ นี่นะครับรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ คุ้มนะครับถ้าใช้งานนะครับถ้าเทียบกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับถ้าจะเอาตัดหญ้าให้วัวนะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันอีกอย่างค่าไฟก็ ชาร์จหนึ่งครั้งก็ประมาณสองบาทนะครับตัดได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ นี่นะครับตัดหนึ่งชั่วโมงกว่านี่คือตัดต่อเนื่องเลยนะครับแบบไม่พักเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองตัดตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่จะตัดเอาไปให้วัวนะครับ นี่นะครับ สายสะพายก็ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มตัดจากตรงโน้นนะครับ นี่นะครับหญ้าค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้วขอลดสายก่อนนะครับ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ความแรงก็เทียบเท่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันทั่วไปเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใบประคองหญ้านะครับ ดูนะครับ ถ้าหญ้าไม่พันกันก็ใช้ได้ดีนะครับนี่ เป็นแถวเลยนะครับ แทบไม่ต้องกวาดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมครับ